ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบกันคือเก่าค่ะกับกรรณิกาชาแนลค่ะมื้อนี้พาเขาโคเขาปลาเนาะค่ะพี่น้อง
หาเห็ดรวมครับวันนี้
วันนี้หาเห็ดรวมเห็ดเขาไข่ค่ะบอกง่ายๆ
แม่นสิพอบ่มื้อนี้
มาหาเห็ดเขาไข่สิได้สิมานบ่อุ้ยนั่นมันหล่มอยู่อันนึงเห็นอยู่นั่น ไปค่ะตามไปหลุมไปส้มน้ำกันเลยค่ะพี่น้องว่าสิมานบ่ค่ะ
ไป
ดีแฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนค่ะ
พอแล้ว เห็ดผึ้งตองครับ
ดอกแรกแหกมานเป็นเห็ดผึ้งตองค่ะ
นี่
เอา สวัสดี FC ที่อยู่ในไทยและก็ต่างประเทศน้ำเด้อค่ะ เห็ดผึ้งตองอยู่ดอกนึงค่ะพี่น้อง
พอแล้วพี่น้อง
ดอกนึงค่ะ
3 ดอกบอกพวกนี้
สาม
มือนี้อยู่พิกัด
สวยๆพิกัดอะไรอะ
ร้อยเอ็ดเด้อครับ
101ค่ะ
เดี๋ยว
มาใกล้ๆ
เอา
สองมาสามอยู่พี่
เดี๋ยว โอ้ย
งามเนาะ
งาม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 
ให้บางใบใหม่
บังใหม่ๆเอาออก บัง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 
เอา
เอา
จับเลย
เก็บ เก็บจ้ะละ นี่บัง
เป็นอย่างดอก
สีดอกครับพี่น้อง
พออีกแล้วค่ะ พออีกแล้วพออีกแล้ว
พออีกแล้วพออีกแล้ว เดี๋ยว
มาพี่พี่
นี่โอ้ยบังใบไม้เอาใบไม้ออกไง นี่ใบทึ่งนะ
นี่ เห็นยัง
เอา
งามเนาะ
งามคู่ครับวันนี้ ไอ้ข้างหน้า
จุบหน่อย
เอาเก็บเก็บ อีกสองครับมองนี้ งามครับงาม คนกระไรเด้อพี่น้อง เอา
โอ้ย
งาม
ดอกนี้ไหมเพอร์เฟกต์แฮง
งุ่มดีเนาะอุ้ย
เปิด นี่ค้างพี่ค้าง
อุ้ย เออ
หันไปพี่ ระวังมันนอนเด้อ
เอาเก็บ
โอ้ยงาม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เกี่ยว หมองละคูเลยครับเก็บเก็บเก็บ
เห็นยัง
เห็นแล้ว เก็บเลย เห็ดระโงกครับ2 ดอก ไข่ขาวครับ เห็ดโพดอีกแล้วครับ
โอ้
ใหญ่ๆงามๆเลยแข็งครับ ระโงกครับ ระโงกเหลือง
ได้เบิ่งดอก
เอา เก็บเลย
เดี๋ยว สวยเนาะ โอ้ยดอกบักใหญ่เลย
สาม จุ่มครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเห็นดอกบานถึงดอกตูมอีกข้างๆ
เฮ้ย นะ เคลียร์ เอาเก็บเลย เฮายางบ่ทันถึงมองเฮาได้นี่
โอ้
มองข้างในเนี่ย โกดังเห็ดเขียวเลยมองนั่นนะเอาเก็บ
เห็ดไข่เขียวค่ะ
ดอกนึงครับมามามา เอาเก็บ คุณเฮ็ดเพิ่งยังตัวมึง
เห็ดผงข้าวจี
บอก ยังมาอีกดอกครับ อู้ขาเนาะ มามามาเห็ดขี้เถ้ายักษ์
โอ้ย
อุ้ย
งามแท้
งามครับตัวนี้
สุดยอดเลย นี่ตีมันแสบ ขี้เถ้าของแท้ได้นี่
แม่นขากันไง
ละโงกขี้เถ้าแท้
แดงครับ มามามา อีกสองจุ่ม อันบ้านคือเสียวไปหมดแล้วล่ะคือนี่
เปลี่ยนไป
<laughs> เปลี่ยนครั้งเลยพี่น้อง เขาเขี่ยเอาเห็ดทาน
เคลียร์กับเคลียร์พูด
นึงพี่น้อง เปิดเปิดเปิดอุ้ยสามดอก พี่น้อง
งามๆเลยค่ะ ไข่
ไข่เขียว
ขันคนบ่เขาคนคือสิพอหมูใหญ่อยู่พี่น้อง
เมียน นี่ละมองโอ้ยดอกนึงดอกนึงมองเคยเอาแล้วพี่น้องมองนี่นี่
แต่ว่า
เปิดเปิดมีจักอันมองนี่นี่ คู่หรือจะเดียว
เดี๋ยว
เอา
เอายัง
เก็บ
พอแต่ตู
โอ้งามๆอีกพี่น้อง ท้องฟ้ายังพอแจ้งอยู่ครับ ทั้งไตนี่มืด
มันมืดเพราะหมวง
เนียน
ดอกนึง
เฮ้ยสอง
สอง
เอา
เห็นบ่
เห็น ขาวพี่น้อง พอแต่จุ่มเด้อมื้อนี้บ่มีบ้าน ผึ่งต้องครับผึ่งต้อง หูหนึ่งงามๆ เห็ดทานครับพี่น้อง
เพิ่นมาหาเต็มอยู่เคลียร์เอา
เต็มอยู่เคลียร์อยู่ พี่น้อง เอา
ตูมอีกแล้ว
ยังพ้นบ้านตัวบ้านเขาไปหมด
มีแต่ตูมให้ไข่ขาวค่ะ
<laughs> ไข่ขาวอีกน้อง ไข่ขาวอีกแล้วพอแต่ตุ่ม
ขอแต่ตูมอีกแล้วพี่น้อง ดอกบานเอ้ยเบิ่งขา ดอกบานเข้าไปหมด
เอา อุ้ยสาม
อุ้ยสาม
เอา จิ้มลึกๆขาใหญ่เฮ็ดได้เลย
บ่เลิกดอกขาสั่น
นะ
ดิ
เห็ดไข่ขาว
<laughs>
อุ้ยตัวนี้ขาใหญ่ พี่ใหญ่มาแล้วพี่นั่นแหละ อุ้ย มันขึ้นบ่ได้ <laughs> เยี่ยขา
ขางาใหม่
งามๆอีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก
น้อย
เห็ดแดง มองนี้สี่ดอก ห้าดอกมั้ง โอ้ยยุ่งเด้บัดนี้
สุดยอดเลย
โอ้
แม่อยู่นั่นล่ะ
เอา โอ้ มองนี้สี่ครับพี่น้อง ไข่เขียว เอา เก็บ เก็บ จุ่มงามๆเลย
โอ้ยอย่าวีติล่ะกล
เอา วีแล้วยุ่งแห้ง่
องสั่น
เก็บเห็ดขมแล้วก็มาเก็บเห็ดบาน เห็ดหอมครับ
อันนี้เห็ดหอม
อีกดอกนึงครับ ยังพันพอมองเป็นหมูอยู่
ก็พอละเด้หมู่สี่ว่านึง
หมูซีอยู่อยากพอก็นั้น
ก็พอหมู่10นะ
เมียน ฮะ แปดดอก ปาดพี่น้อง
ตัวนี้มัน
เอาแล้วเอาแล้วตัวนั้นเมื่อย
ตัวนี้เมื่อย
อุ้ยเอาเมื่อยตัวใดเมื่อยบ่เอาครับ มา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 อุ้ยบ้านเปิดเชือกเลย
คือสิได้อยู่หก
ปาด เอา เก็บ อุ้ย
เบิ่งขา นี่
นี่เดี๋ยว เอาได้แล้ว
ได้ยัง
เอา
นี่
อุ้ยได้บ่เนี่ย
ได้เยอะเพราะว่าอันของกินไปหน่อยนะ
โอ้ยบ่ไหวในยุงเลยพี่น้อง ยากันยุงก็เอาบ่อยู่ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยนี่
บ้านหมดเนาะ
พี่น้องสองดอกงามๆเลย
สวยไหม
สวยแล้ว เก็บเลย โอ้โห นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย
นี่ก็บ่ยุ่ง
เดี๋ยว โอ้ยหมดกัด
เบิ่งสั้นมาละ
เดี๋ยว หมดกัด มีแต่ดอกงามๆเลยครับ
โอ้ยขาแม่
พออีกข้างหลังสองดอก
เป็นแสดงว่าหมู่นี้มี 10หากแต่ได้8
โอ้ย 10 แมน ครับอีกสองดอก
โอ้ยงามๆเลยอะ
โอ้ย เอา ที่เท่าพี่น้อง
อุ้ยยุงครบดัง
เสียงยุง
ตาย ตายแล้ว
อุ้ยขี้เถ้าใหญ่พี่น้อง
ของแท้
ขี้เถ้าดง
เลี้ยว
<laughs> ดำมือกึกเลย
บ่เลี้ยวคักๆบ่เห็นเลยนี่ ย่างสิเหยียบเอาจังบ่เห็น ค่ะ หวานแสบค่ะขนาดเด้อค่ะนี่พี่น้อง
มีสองดอกครับพี่น้องข้างๆมีเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เขียว
ป๊าด
งามครับ
ละโงกขี้เถ้า เห็นหน้าตาจังสีนี้แสบแท้ๆเด้อค่ะหวานจุ๋ยเลย
เหยียบได้เห็ดไข่แหวง
<laughs> เหลือเพิ่น
มีจักดอกมั้งนี้ห้าหก หกคนนี้ดิ
โอ้ยขาเพิ่น
หกดอกนั่นเอาข้างหลังนั่นน่ะ
เนี่ยอุ้ยเฮาบ่เห็นสักมองหนึ่ง
นี่อุ้ย มีหกดอกครับหมู่นี้ ครับพี่น้องหมู่นี้เลี้ยวไปเลี้ยวมาเพิ่มมาอีกดอกหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยคู่
ขี้พุ่น สามเลยนะ
สามดอกมองนี่อุ้ยเป็นแปด
<laughs>
<laughs>
หมู่7หมู่8สิคะเนี่ย
เมียน
โอ้ย
จุ่มหนึ่งครับ
อุ้ย
มาเถื่อละดอกพี่น้อง เก้าดอกมองนี่
นี่ดิ10 ดอก
เฮ้ยอุ้ย10
<laughs>
<laughs> โอ้ เดี๋ยวเด้อ แชบเอาเก็บ มาเถอะละดอกพี่ดอกเอ้ย
ตัวนี้บ่ได้
ได้บ่ โอ้ได้10 ดอกพี่ เอาเปิด หันละ
ตัวนี้ก็เมื่อยโอ้ย
เมื่อย พี่น้องสี่มองนี่สี่ แต่ได้บ่ตัวลมได้อยู่นะ ได้อยู่ครับ โอ้
จะอิหยังกัดกินล่ะ
<laughs> พี่ ได้ตัวนี้ได้แท้นี่ จุ่มๆงามๆเลยนี่ เอาเก็บ เห็ดไข่อีกแล้วครับ
ไข่เขียวมาหาเห็ดไข่เขียวกับเห็ดไข่เขียวตัวน้อง
มันจะเห็ดไข่เขียวแล้วมื้อนี้เดี๋ยว
เอามา
โอ้จูเอาเก็บ
มาถ้าพี่
อีก2 ดอกครับพี่น้องมองนี่มีจักดอกสี่
หา
ห้าได้บ่ตัวพุ่น ดอกที่ห้าครับ อ่ะอีกสอง ข้างๆกัน โอ้ยดอก
จะว่าแม่งจะว่าอิหยังกัด
เนาะ <laughs> บางดอกก็งามบางดอกก็บ่ค่อยงามเนาะพี่น้อง เฮ็ดถือฝนใหม่นำ นี่ดอกนี้งามครับพี่น้อง งามงาม คันดอกงามก็สิลักษณะนี้แหละครับ <laughs> งามทุกสัดส่วน
เรียงเรียง
ติดกันมาเลย
เรียงเรียงยาวๆโอ้ตัวนี้ขาใหญ่ขางาม
เรียงยาวๆ นั่นจุ่มหนึ่ง เดี๋ยวไปขังคุณไปขังคุณ นั่นนั่นถึงมือเอาเลย อีกสองครับเปิดเปิดปั๊บ ดอกไหม อุ้ย
ดอกของใหญ่เนาะ
เอาเก็บดอกหน่อยก่อน
โอ้ยยุงบินเขาดังเกือบจ้าม
<laughs> เอา
โอ้ย
โอ้ย มาเมืองคูนี่ ผู้ใดสิหลวงผู้ใดสิได้
โอ้ย
<laughs> ได้บ่
แต่ขาแข็ง
โอ้ได้อยู่ แต่ดอกเพิ่นอาจสิเมื่อยแน่เนาะพี่น้อง
ดอกถึกฝน
มันถือฝน คุณดอกนั่นงามคักพี่น้องไปเมืองไปเมือง โอ้ยยุ่งกัดกัดเอ้า
ดอกนี้บอกอย่างไงเลย โอ้
เปิด
ฟองหมดบ่ฟองอยู่
งามๆอีกครับ สามบ่
บานหมด
มีแต่ดอกบานๆเด้อพี่น้อง
ได้บ่
บ่คือเห็ดขมเลยครับเห็ดขมนี่แข็งครับ จุ่มงามๆ นี่ครับจุ่มหนึ่งสองจุ่มครับมองนี้ สองดอกวัน ผู้สอง สองดอกจิ๋วๆ
จิ๋วแต่แจ๋วเด้ เสียดายมันดอก
ครับมัน
ไข่เขียว
เห็ดเขียวว่ะกับไข่เขียวว่ะ
เขียวอย่างต้นนึงกะซ่าเขียว ตัวเล็กก่อนนี่นะ
ตัวนี้ละ
งามเนาะ
เก็บไปเลย คุณเด้อข้างในคุณครับดอกหนึ่ง ไม่ได้บ่ อุ้ยขาตัวนี้มาฐานครับ จิ้มดีๆเด้อ มาฐานมาฐาน
ขาใหญ่
อีกสองครับ แข็งดีเด้อตัวนี้ เนาะ
เอายัง
เอายังเอาเลือดเอาเลือดอุ้ย
ขาแม่
ดอกสีสีงามนะครับดอกเป็นยักษ์ๆบ่ค่อย
ดาวกระจาย กลายไปเกือบบ่เห็น
เฮ้ย
ใหญ่
อุ
ฉันนั่งค้อยดูหน้าฉันสิ
ย ไหนอุ้ย ใหญ่ๆครับพี่น้อง ลงงกดงเหรอคือ
นี่เนี่ยมาเห็นบกแต่ไกลๆเลย
เนาะ ข้างหลังมีสองจุ่มในบ้าน มีลูกน้องเพิ่นอีกเด้ลูกน้องเพิ่นก็มีเดี๋ยว
โอ้
นี่ครับ
โอ้ยมัน
สมุนเพิ่น
อันนั้นดอกปูที่เนาะ
ดอกโป สมุนสองสหายเพิ่น งามครับพี่น้อง ไม่คิดว่าจะพอ ยังมีให้เก็บอยู่นะครับ ห่างๆ <laughs> มาจากโงกมาหา ไข่เขียววันนี้
ไข่ แห้งยางแห้งโผ
นี่ดอกสียังงามครับพี่น้องดอกแตกๆยักษ์ๆจังสีละ
ขานี่
อีกสองดอกพูนทางไหนดอกนึง สามผุนพี่น้องว่าแต่สอง
หลีอยู่ไตไปไหม
ผุนดอกนึง เดี๋ยว เอา มาเห็ดละโงกอีกแล้วเธอ
นะ
ป๊าด นี่
มัน
อุ้
อุ้ยสุดยอด
ย งามเลยเดี๋ยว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 
เอาตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เอาดอกนี้เนี่ย
เอาเก็บ เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเก็บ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 
ทางปุ่นก็เห็นพี่น้อง
โอ้ยทางหลังอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ทางออกบ่ฮู้
ทางออกบ่ทันหูอยู่เด้อ
<laughs> ย่างมาพอเฮ็ดมาเก็บมาเรื่อยๆอุ้ยหมานคักค่ะ
อุ้ย
ตายแล้ว ทำไมหมานเช่นนี้ ตัวนี้ขามันเน่าเอาออกเลย
เอาออกเลย เอาแต่ตัวได้นี่พี่น้องว่าแต่ดอกเดียว สอง อุ้ย
โอ้ยเจอรัวๆเลยหมองนี้ ไหน
เอาเดี๋ยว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  เอาแคบก่อนแคบก่อนจืด
<laughs>
เฮ้ยมีไข่น้ำนั่น
อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน
นั่น อุ้ย อุ้ยไข่ก็มี
<laughs>
มานี่อีกดอกนึงอีกดอกนึง โอ้ยหมานคักพี่น้องมื้อนี้
หมานสุดๆมองได้กับหมาน
อุ้ยหมวกเอ้า
โอ้ยหมวกกระลุด <laughs> ปาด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 
เฮ้ยงามมันมีจักอัน
ว้าว
โอ้ยอันเดียว ครับอัปเดตกระตาครับกำลังย่างออกไป รถ หากลับรถครับ
อวยออกแต่ไกลเติบเพื่อสิหอดรถก็คือสิหล่นแล้วล่ะ
อวยออก เธอจีหอดรถนี่ก็สิเก็บไปเรื่อยๆแหละครับ แต่ก็ ถือว่าเต็มอยู่ครับนี่
หล่นเลยแหละ
เต็มตา
เดี๋ยวสิหล่นจักหน่อย
แม่นเธอจีออกจากรถ โอ้เธอจีหอดรถ ไปพี่น้องหาต่อ
งานเฮ็ดละโงกมีแต่เฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกค่ะนี่ เฮ็ดอัน ขี้เถ้ามีส่วนน้อยกับเฮ็ดน้ำหมากเก็บเอาหม่องละดอกสองดอก
เอา
แม่น
ย่านอยู่
ตัวสองนะ เพราะว่าตัวนี้ก็แม่น
มันสี่สามเอาเปิด นั่นสามอีหลีพี่น้อง ความหมันยังคงที่ครับ
สวยค่ะ
<laughs> เดี๋ยว เอาเก็บ สามดอกครับพี่น้องม่วงนี้
หมุนตาพูนตาไปเลยค่ะ
เอาเก็บ อีกดอกหนึงครับ
ออกไปก็เจอออกมาก็เจอ
สองครับพี่น้อง อุ้ยงามอีกแล้ว
เขายาก
เอาดอกนั้นได้บ่
ตัวนี้เมื่อย
บ่ได้ อุ้ยเจ็ดดอกครับพี่น้อง
1 2 3 4 5 6 7
อุ้มนี่ คัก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  ขาออกได้นี่เห็นขาเข่าสีซ้ำใดพี่น้อง
เห็ดไข่เขียวล้วนๆ นะ เห็นยัง
เอา
ตัดเลย
ตัดเลยครับตัดเลย ครับ
กำลังตุปูติปิ เห็นบ่
เห็น
เอาเดี๋ยวก็ กำลังดันกันเลย
ไต่ง่าใหม่
ออกจะได้จังออกเลยสิ
<laughs> ว่าแต่มันหลบเนาะ
โอ้ย เปิด
เอา สองดอก
นี่
นี่ จับแห้งแท้
บ่เอาดอก
เอาไว้ซะ พี่น้องสองดอก
สวยๆค่ะ
สวยๆครับ หลังจากออกไปกินน้ำกินทาพี่น้องเขามาไหม เอ้าพอแล้วพี่น้อง เห็ดระโงกครับ โอ้ย สองเด้อสอง อีกดอกนึงพี่น้อง อู้สอง
ว้า
ว้ายแจ็คพอตเปิดออกมาแจ็คพอตครับเอามือออกก่อนครับ
<laughs> ดอกหนึ่งเพิ่นว่า
เดี๋ยว เอามือออกก่อน เอาเลยเก็บ อุ้ย มีเห็ดไข่เขียวอีกเด้อพี่น้องสองบ่ อุ้ยเห็ดไข่ไข่หยังนี่ไข่เขียวอุ้ยงาม
ไข่เขียว สวยๆเลยค่ะ
พี่น้อง ได้ออกก่อน เอาเลย เก็บ มาพี่อีกดอกหนึงเด้อ
จงไว้ก็คือสิบ่ใหญ่ดอกนี่
ดอกนึงครับ
อู้ย
อุ้ยงามบ่
ขาใหญ่แห้ง
ขาใหญ่นะ โอ้โห ให้มึง
เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้องเก็บรัวๆสองตาพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะหมานหมานอีกแล้ว
คันดอกงามมันสิบ่มีหมู่เด้อพี่น้อง หมานทุกคน
ของกรรณิกา
นี่ครับ
นี่ของสาวกรรณิกาค่ะ
แม่นคักก็มู
สุดๆสาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์
<laughs> สองตา
สองกะตา ให้พี่เจ้ย
นี่
พี่เจ้ยหนึ่งพี่เจ้ยสองอันนี้ของใคร
ของยาย
ของยาย
ยาย
ของยายใจไม่กล้าบอก อันนี้ของพี่สี
ตัวไหนครับพี่สี
สี อันนี้ป้าสาย
อันนี้ของ ป้าสายอันนั้นของ
ของยาย
อย่าจาเมกา
ยายจาเมกาอีกกะตาหนึ่งค่ะโอ้ยหมานสุขุสุขคนเลยพี่น้อง
กินไม่ยาก
ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตาม ขอบคุณกำลังใจที่มีให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์เสมอมาค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ